สวัสดีค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ทำโครงงานเรื่องการสร้างแผ่นรองต้นแบบแผ่นรองกรงหนูแฮมสเตอร์ค่ะ โดยเรานะคะจะพัฒนาค่ะจากขี้เลื่อยนะคะ ธรรมดาให้เป็นขี้เลื่อยที่สามารถอยู่ได้ระยะนานมากขึ้นค่ะ ตอนแรกนะคะ ในการเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เนี่ยค่ะขี้เลื่อยจะมีระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนขี้เลื่อยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้เกิดเชื้อราที่ชื่อว่าเชื้อราคอเลสโทริคัมขึ้นมา แล้วก็รวมไปถึงทำให้มีกลิ่นด้วยค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ ในทุกๆ สองถึงสาม วัน ทีนี้เราก็เลยจะทำการพัฒนาให้มันอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น โดยการใช้ผงถ่านนะคะ เข้ามาช่วยในการ ดับกลิ่นที่มีสารคาร์บอนนะคะ สารคาร์บอนเขาจะเป็นตัวช่วยในการดับกลิ่นไม่ให้เกิดกลิ่นนะคะ แล้วก็ใช้ใบมะรุมนะคะ ที่มีสารหนึ่งที่เรียกว่าเบนซิลนะคะ ไทโอไซยาเนตไกลโคไซด์ค่ะ ซึ่งจะช่วยในการยับยั้งเชื้อรานะคะ ที่เรียกว่าเชื้อราคอเลสโทริคัมที่จะเกิดขึ้นกับเชื้อขี้เลื่อยเนี่ยค่ะ เราก็เลยทำการเป็นพัฒนาแผ่นรองนี้ขึ้นมาค่ะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ปรากฏว่าผลที่เราได้นั่นเองนะคะ แผ่นรองนี้มีระยะเวลาได้นานกว่าขี้เลื่อยปกติทั่วไปนะคะ ถึง เจ็ด วัน แต่ว่าเรามีระยะเวลาในการทำน้อย เราก็เลยคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะใช้ขยายระยะเวลาให้มากขึ้นมากกว่านี้ค่ะ